สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์น่ารู้บายครูอรัญญานะคะ กลับมาพบกับนักเรียนเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มรอยหยักของสมองกันค่ะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะว่า เปลือกไข่ไล่มดได้จริง เชื่อไหมคะ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองดูกันนะคะว่าเปลือกไข่ไล่มดได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวตามกันไปนะคะ เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ เปลือกไข่ค่ะ และสองนะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ สาม ครีมคีบเปลือกไข่ค่ะ แล้วก็สี่นะคะ อย่าลืมค่ะ ครกสำหรับตำเปลือกไข่ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ พระเอกของเรื่องก็คือมดค่ะ เราต้องไปหามดมาทำการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนจะนำเปลือกไข่มาย่างให้เกรียมก่อนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะนำเปลือกไข่ที่ย่างเกรียมแล้วมาตำให้ละเอียดค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะนำเปลือกไข่ค่ะ ไปโรยบนบริเวณที่มีมดเดินผ่าน หรือบริเวณที่เรานำมดมาทำการทดลองไว้นะคะ สังเกตปฏิกิริยาของมดด้วยค่ะว่ามดจะหนีหรือมดจะอยู่กับที่เดิมค่ะ นักเรียนคะอย่าลืมนะคะ เมื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมดแล้วนะคะ บันทึกผลการทดลองด้วยค่ะ ว่าเปลือกไข่ไล่มดได้จริงหรือไม่ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถาม โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ มาตั้งสมมติฐานของการทดลองนี้กันค่ะ และอย่าลืมนะคะ บอกคุณครูให้รู้ด้วยว่า การทดลองนี้มีอะไรเป็นตัวแปรต้นค่ะ มีอะไรเป็นตัวแปรตาม และสุดท้ายค่ะ อะไรเป็นตัวแปรควบคุมค่ะเด็กๆ สรุปผลการทดลองในวันนี้นะคะ เด็กๆ จากการที่ครูโรยเปลือกไข่ลงไปค่ะ ปรากฏว่าโดยสภาพพื้นผิวของเปลือกไข่แล้วนะคะ มดจะเดินหนีค่ะ แล้วก็บางตัวก็จะเดินบนเปลือกไข่ค่ะ จากการที่เราสืบค้นข้อมูลนะคะนักเรียน ส่วนประกอบของเปลือกไข่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนผสมอยู่นะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ความเป็นด่างค่ะ เพราะความเป็นด่างนี้แหละค่ะ เมื่อเวลาเราโรยเข้าไปที่บนน้ำตาลที่มีมดอยู่นะคะ จึงทำให้มดเนี่ยหนีออกมาหมดเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุนี้นะคะ เป็นวิธีการไล่มดที่ปลอดภัยค่ะ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีเลยค่ะเด็กๆ สรุปนะคะ เปลือกไข่ไล่มดได้จริงๆค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ การทดลองในวันนี้สนุกไหมคะ แล้วอย่าลืมนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ กับวิทยาศาสตร์น่ารู้บายครูอรัญญาค่ะ